อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับบ่าวญ้อนะครับเป็นประจำเช่นเคยนะครับมาพบกันทั้งสองช่องทางนะครับเรื่องหมูหมูแฟนเพจและก็เรื่องหมูหมูชาแนลทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับบ่าวญ้อมีเรื่องมีข่าวมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกๆท่านนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยแบบเราๆนะครับ อพอดีบ่าวญ้อได้เห็น ผู้เลี้ยงหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่นะครับพูดต่อๆกันมานะครับว่ามีข่าวแว่วๆมาว่า หมูกำลังจะราคาดีขึ้น นะครับหรือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเจอปัญหากัน ราคาหมูสี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองอยู่ตอนนี้คือราคาที่มันต่ำสุดละพี่น้อง นะครับเพิ่นบอกกันมาแนวนี้นะครับบ่าวญ้อก็เลยรีบนำข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องนะครับข่าวแว่วๆมาว่าราคาหมูตอนนี้กำลังจะดีขึ้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมันก็เลยชื่นใจขึ้นมาพี่น้องชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เกษตรกรถึงแม้มันจะเป็นแค่ข่าวลือหรือว่าจะเป็นความจริงนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูอย่างเราเรานะครับรายย่อยแบบเราที่ มันแบกรับภาระที่มันหนักหนาเหลือเกินที่ผ่านมานะครับบางคนมดซอยมดแหวนมด พระมดนาฬิกา นะครับมดรถมดบ้าน เพราะหมูนะครับแต่ว่า ต่อไปนี้นะก็ถ้ามันเป็นข่าวดีจริงๆหรือว่ามันเป็นความจริงมันก็จะทำให้เกษตรกร ผู้เลี้ยงหมูอย่างเราก็ชื่นชูใจขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ไม่ช่วยไม่มากก็น้อยนะครับที่จะทำให้ เราจะ ลืมตาอ้าปากนะครับลืมตาอ้าปากได้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ก็มันก็เป็นข่าวหรือหรือว่า เป็นข่าวแว่วๆนะครับอย่างที่ผม ว่ามานะครับว่า มันอาจจะดีขึ้นนะครับมันก็อาจตรงกับทิศทางเรื่องก็ แนวความคิดของบ่าวญ้อนะครับที่บ่าวญ้อบอกว่าบ่าวญ้อที่เลี้ยงหมูอย่างนี้นะครับเลี้ยงหมูในสภาวะที่ตกต่ำนี้ก็คือเพราะว่า บ่าวญ้ออาจจะคิดว่านะครับคิดว่านะครับ ราคามันอาจจะเป็นราคาที่ต่ำสุดแล้วในตอนนี้นะครับ ต่อไปหลังจากนี้นะครับบ่าวญ้อคิดว่ามันจะดีขึ้นหรือ ดีกว่าเดิม นะครับก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทุกๆท่านนะครับที่ยังแบกรับภาระตรงนี้อยู่ โดยเฉพาะรายย่อยแบบเราๆนะครับลงทุนเองเจ็บเองนักเลงพอนะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับมีข่าวมาบอกว่าแว่วๆมาว่าราคาหมูที่ดีขึ้นแล้วนะครับอดทนสู้ๆเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับผู้เลี้ยงหมูรายย่อยแบบเราๆนะครับเอาไว้พบกันใน อี พี หน้า อี พี นี้บ่าวญ้อขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม